ไปลอสดีกว่า
อู้ คนเห็นคนแบบแบบหรือเปล่าวะ ดูกัน
อะไรนะ
อ๋อไม่มีไม่มี
อ้าวไอ้โหน่งมันขึ้นอะไรไฟเอ็มอีกแล้ว ลูกมันน่าจะเล่นอยู่ ลูกคนเล็ก
ก็หลับพอดี
ลูกคนเล็กมันน่าจะยังไม่หลับ
มีมีพี่ข้างหลังเราตีหนึ่งพี่
โอเค ต้นเมือง
เราไม่ใช่ ข้างบนอยู่ปะเนี่ยเสียว
อันนี้ก็ได้
รถมารถมารถมา
อยู่ด้านขวาอีกพี่
อ่า ไปแล้ว
เอ้ยล่วง ล่วง
โอ้ยอีกเม็ดเดียวไอ้ไอ้ไอ้รถนั้นเกือบร่วงแล้วอีกเม็ดเดียว
โดนอีกแล้วพี่ โอ้สามตัว ตัวท้ายตัวท้าย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยหมดหรอ เอาเรื่องยัง
ของจริงว่ะของจริงว่ะ นี่ได้คนละคิวเลยเนี่ยโอ้
ใช่
ไอ้ธงมาแจมทีหลังนี่ว่ะไอ้ธงนี่
เดี๋ยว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 
ตัวดีเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไอ้ธง ไอ้ธงนี่ตัวดีเลยไอ้ธงนี่ตัวน่ากลัวเลยไอ้ธงนี้ ไอ้ธงนี้ไอ้ธงมาแบบว่าเป็นพระเอก
ที่ผมได้ยินรถทางขวา
ใช่ใช่มันมีรถอะเมื่อกี้ เพื่อนเร็วตาเร็วตาเพื่อนเร็วตา
เหมือนมีคนยืนหรือเปล่า
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ยเนินหน้า
เออคุณด้านหน้าอยู่
มีรถ
เฮ้ยรถข้างหลังข้างหลังเรา โอ๊ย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 
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ หลบหลบพี่กูกูสโมกเล่นกันละ จะน็อกจะน็อกมันจะน็อกอยู่
โอ้โหไกลๆก็ยิง
รถรถจะระเบิดแล้ว
เดี๋ยวมันต้องจอดอะผมว่านะ
ผมจอดด้านล่าง
ใช่ ไม่ไม่ขับไปขับไปวะ เนี่ยยิงได้ยิงได้ข้างหน้า
จอดแล้วพี่
จอดจอดหลังเนิน
ดับเครื่องไม่ ไปต่อ
นั่นนั่นอยู่เนินหน้าธง อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไอ้เอฟพีเนี่ยเอฟพีซอสแม่งอัปเดตนะ
เย็ดลูก เอาเรื่องว่ารอบนี้
ไม่สั่งเลยนะ
โอ้โห
ข้างหน้ามีคันหนึ่ง
รถข้างหน้าอีก จอดงัดนะจอดงัดนะ
รู้แล้วละ
โอ้โหไม่น็อกว่ะ
ผมกดหัวให้ผมกดหัวให้ แต่ผมไม่อยาก
ลองพี่
บนหัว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 ขึ้นแล้วบนหัวขึ้นแล้ว
กดแอง
ในสโมกเลยในสโมกเลยพี่ต้องระวังผมหย่อนระเบิด นี่เอาอีกแล้วอ่ะเทพธงว่ะโอ้เทพธงเก็บสองว่ะ
จริงว่ะ อ่ารับหนุน
เทพธงเก็บสองอีกแล้ว
เอาอ่ะเทพธงรอบนี้ อะไรวะเทพธง
เออ
บ้านบ้านมาร์คผมมีรถพี่เจาะเจาะยางกับผมหน่อยได้ปะ
โอเค โอเค
น่าจะมีคนละ
เดี๋ยวมันวิ่งขึ้นแล้วหรือเปล่า
น่าจะเข่าข้างหน้าเราด้วยล่ะ
ด้านล่างมี
เย็ดลู
ก็อยู่บ้านมาปะ บ้านบ้านบ้านนี้ไม่มีนะพี่บ้าน
บ้านหน้าเราเนี่ยเหรอ
ใช่พี่ไม่มี
เฮ้ย airdrop ลง airdrop ลง รอเลย
พี่มีมีคนจะมาชนนะพี่ บ้านเราเลย
ได้ไหนมี ได้มาแล้ว
พี่ธงระเบิดไปหน้าบ้านได้ปะ ผมระเบิดไปแล้ว น่าจะระเบิดพอดี
โอ้โห
โอ้เทพธงอีกแล้ว
จริงเหรอเทพธง
โอ้เทพธงแม่ทำด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอาเรามาแล้วพี่ก็ตกใจเมื่อกี้
บ้านข้างหน้านี้ไม่มีหรอพี่
ไม่เห็นนะ
เออผมว่าน่าจะยิงหลังเนินใช่ปะหลังสโมกอะพี่
ใช่ใช่หลังเนินอะหลังเนินมี
เออไอตรงสโมกก็มีอยู่ แต่มันยังไม่โผล่ไปเลย
เฮ้ยไกลๆนั่น น่าน่ะพี่เห็นปะอะไรใหม่ผมตรงมาร์คผมเลย
มุมนี้ไม่เห็นว่ะต้องต้องมุมนู้น
หลังเนินใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่ตรงหินน็อกแล้วตัวตัวที่ผมมาร์กอะ
เอาโดน
เออ
แล้วก็มีตัวขวา
อยู่หลังหินอ่ะ ถ้ายิงมันน็อกเอาไว้ ข้างโน้นอ่ะ
นี่นี่บนบนข้างเขานะพี่ยิงมา
อยู่ขอบเขาตัวหนึ่ง ตรงสี่สิบ
ไม่เห็นมัน
เดี๋ยวที่มันยิงล่าสุดแถวนั้นอะ
บนอ้าวบนเขาผมเห็น
สี่สี่หรือเปล่า
ตรงเขานั้นไม่เห็นว่ะกูดูจากตรงนี้ไม่เห็น
หมดพี่หมดหมด
สวย
เหลือบนเขา
มีเหลือเหลือบนเขานั้นนะไม่เห็นนะยังไม่เห็นตัวนะ
ตัวสุดท้าย
เอาเลย
ตัวสุดท้ายมันไม่อยู่บนเขาหรือเปล่ามันอยู่ขอดโขดหินเนี่ยพี่ ไม่มีผมอยู่เนี่ยเดียวอะ เอ้าตัวห้องน้ำเหรอที่ตายเมื่อกี้
น่าตัวที่นั่นน่ะ
ใช่แหละเหลือน่าจะเหลือตัวเขาแล้วแหละพี่ไอ้
เจอในบ้าน
เพื่อนวิ่งเข้าไปชาร์จแล้ว
ในบ้านมีติ่มอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่มันยิงอยู่กับตัวเขาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่แน่ใจเดี๋ยวหาก่อน
เนี่ยข้างบนนี้เปล่า
ใครเครื่อง
เพื่อนเพื่อน
ชั้นสองหรือเปล่าที่เราจะไม่เข้า
ไม่บ้านนั้นชั้นสองกูข้างบนนู้นเหรอ
เออ
ไหนเนาะ
เฮ้ยหายไปไหนอะ
หายไปไหนวะล่ะ
เจอแล้ว
ตรงไหน
นี่ไงตรงผมมาร์กเลย
แป๊บนึง หลังต้นไม้เหรอ
มาเป็นหลังเนินนะพี่
เก็บเพื่อนเข้า ไม่เห็นว่ะ
อ๋ออยู่เนินนู่นเลย
อืม
ไก่จ้าด
เออ
อ่า
ไงล่ะ
รอรอรอ ตรงมาตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินโถมไปเนี่ย
เนี่ยหน้าเนินผมเลยมาเลยพี่
เดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บ เออสวย เจ็ดลูกห้าคิวว่ะรอบนี้